ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพลายเสาห้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็นะครับมาอยู่กับ ช่องพลายเสาห้านะครับผมทุกๆท่านจ๋า นี่นะผมวันนี้เราก็มาทำงานเช่นเคยนะครับผม เราไม่ได้ลงคลิปหลายๆวันนะครับผมก็บางครั้งเราก็นะผม ควานต้องไปหาที่เกี่ยวหญ้าด้วยครับผมให้กับน้องเนาะ เราก็มีเวลาที่จะ อัดคลิปนะครับผม กับ ช่องพลายเสาห้าครับผมนี่นะครับผมนี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่านะครับผมเรามาเพิ่งมาถึงที่ทำงานนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นพี่พลอยนะครับผม อ่าเราก็ อ่าเขาเรียกอะไรผม ยืน อ่ากินกล้วยนะผมน้องช้างนะผม เพราะว่าทางอ่าเจ้าของปางนะผม แกให้มาขายกล้วยก่อนนะครับผม เพราะว่า ปางยังทำไม่เสร็จนะผม เพราะว่า อีกนานนะครับผมกว่าจะเสร็จเนาะ ก็ ทำงานก็วันละสี่ชั่วโมงนะครับผมมาห้าโมงเย็นเลิกสามทุ่มนะครับผม มาเฉพาะช่วงเย็นนะครับผม นี่ครับผมก็บรรยากาศนะครับผม ฝั่งข้างหลังก็เป็นทางที่เราเดินไปทะลุปางนะครับผมระยะทางก็ไม่ไกลนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับผมหลายโรงแรมนะครับผม อนันตราโฟร์ซีซั่น อะไรอีกเนาะขวัญก็ครับผมมีโรงแรมระดับห้าดาวนะครับผม ขวัญเองนะครับผมดูเสาห้ากินต้นสับปะรดนะผมตอนเช้า ก็กินหญ้านะครับผม พออ่ามา ยืนกินกล้วยนะผมก็ จะมีต้นสับปะรดกับ อ่ากล้วยนะครับผม ที่น้องกินนะผมช่วงเย็นนะครับผม นี่นะครับผม กับควานนะผม มันก็เป็นนะผมควานบูก็รับจ็อบนะครับผม รับจ็อบ <laughs> ก็พอดีอ่าทางเจ้าของสวนนะผม แกให้ควานโบเป็นคะแนนผมคะแนนละสามอ่าวันละสามร้อยนะครับผม มาช่วยควานนะผม พอดีพนักงานไม่มีนะครับผม กับเราเนาะ เราก็ เราไม่ได้อ่าผูกด้วยโซ่นะผมเพราะว่าเรา เป็นโรคอ่าอยู่ในโลกสวยเนาะ ก็จะเป็นแบบ ควานจะผูกเชือกน้องไว้นะครับผม นี่ครับผมเสาห้าเรานะครับผม ดูนะครับผม แขกก็มานะครับผม กับเรานะครับผม ดูแขกจะซื้อกล้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผม ดูพี่พลอยนะผมหลายคนว่าพี่พลอยท้องหรือเปล่านะครับผม โอ้ตกใจอะไร ดูนะผม ดูนะครับผม กับเรานะครับ ข้าวของก็จ้องเล่นโทรศัพท์ นะครับผม ตัวเอล ซื้อกล้วยไหมครับ อะไรครับพี่ นี่นะครับผมก็ มีคนไทยบ้างนะครับผม นี่นะครับผม เสาห้าก็โยกไปโยกมานะครับผม ดูนะครับผม กับขวัญเองนะครับผม เราก็ได้เป็นคะแนนนะผมแต่ละเดือนนะผม ก็ เราก็ไม่ค่อยมาไลฟ์สดนะผมผลไม้นะผม ก็พูดแบบตรงๆนะผมก็ วันนี้กะว่าจะไลฟ์สดนะผมไลฟ์ด้วย ดูช้างไปด้วยผม ไลฟ์ผลไม้เองนะครับผม นี่นะครับผม ขวานนะครับผม ขวานว่า เราก็ต้องนะผม ดิ้นรนนะผม ในชีวิตนะผม ของเราเองนะผม ถ้าไม่ดิ้นรนเราก็นะผม ก็อยู่แบบนี้นะผมขวัญก็เลยนะผมพาน้องมานะผมอยู่ที่เดิมที่ก่อนโควิดนะผมที่น้องจะกลับบ้านนะผม พอมาถึงนะผม อ่า คน แบบในภูเก็ตนะผมอยู่แถวๆ ที่รู้จักขวัญผมโอ้เสาห้ามาชุดนี้ทำไมสูงจังนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กับขวัญเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น สิ่งที่น้องมาเจออีกนะครับผมกลับมาเจออีกรอบนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ขวัญว่าจะถ่ายอยู่ข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวก่อนนะครับ นะครับผม อันนี้ผม ดูนะครับ มีคนไทย ชาวต่างชาตินะผม อันนี้นะครับผม ขวัญเองนะครับ ท่านจ๋า นี่ก็ต้นสับปะรดนะผมเราก็เอามาตุนไว้ให้น้องได้กินนะผมดูนะครับ เสาห้าของเรา ของเรานะครับ มันก็ เป็นที่เราต้องนะครับผม ต้องสู้เพื่อน้องๆช้าง แล้วก็คนในครอบครัวนะผม ขวัญก็ว่าจะไลฟ์สดดูนะครับ ว่าห่างเหินไปไกลนะผม บางวันเราก็ พูดจริงครับผม บางวันเราก็ พอกลางวันเราก็นอนนะผม เลิกสามทุ่มนะผม กลับไปก็อาบน้ำนะผม ก็ตื่นมาก็หกโมงครึ่งนะผมไปเกี่ยวหญ้านะครับผม ให้ ให้ ให้กับ น้องช้างนะผมเกี่ยว กินตอนเช้านะผม มานี้นะผม ปั่นเองนะครับผม นี่ผมก็ มีชาวต่างชาตินะผม วิดีโอนี้ก็นะผม ให้รู้นะผมว่าเราก็ ต้องสู้เพื่อน้องๆนะครับผมต้องดิ้นรนนะครับผม ควานเองก็ ก็จะสู้ต่อไปนะผมความเป็นอยู่ก็เรามาช่วงเย็นก็จะมีน้ำใส่ยางผมควานจะลดไว้นะผม เพราะน้องก็เล่นดินนะผมฝุ่นเยอะเราก็ควานก็ลดน้ำให้ชุ่มนะผม ไม่ให้ร้อนนะผม อันนี้นะผม ก็ คลิปนี้ถ้าไม่ดีกันใดควานก็ขอโทษขออภัยนะผม จะกับอ่าคลิปวิดีโอนี้นะผม เพราะควานก็จะได้เตรียมนะผม อ่ากล้วยไว้ให้กับควานโบนะผม เราต้อง ใกล้ชิดกับน้องช้างนะผมเพราะว่าบางบางแขกบางคนนะผมชาวต่างชาติเนาะไม่รู้ว่าเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องนะผมอาจเป็นอันตรายนะผม โอ้ย โอ้ย ประมาณนี้ผมควานเองก็ต้อง ระวังด้วยนะผม นี่นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม สวัสดีนะครับ